เตรียมเสนอวีซ่า สิบ ปี ต่างชาติอยู่ไทยระยะยาว หวังดึงดูดมหาเศรษฐี และคนทำงานที่มีทักษะสูง ครับก็คือมันคงเป็นเป้าหมายส่วนหนึ่งของโปรเจกต์นักท่องเที่ยวคุณภาพของเขา นะครับเราเคยพูดมาบ่อยครั้งมากว่าประเทศเราต้องการนักท่องเที่ยวคุณภาพ คืออยู่ยาวใช้จ่ายเยอะ ฉะนั้นอันนี้คือเป้าหมายของเขา ซึ่งวีซ่า สิบ ปีเนี่ยเอาว่ามันน้อยไปด้วยซ้ำ มันยากไปด้วยซ้ำ กับการที่เขาหวังจะดึงดูดคนมาใช้จ่ายเยอะๆเนี่ย มันเป็นเงื่อนไข คือเงื่อนไขยังไม่ชัดเจนนะครับ แล้วก็ยังไม่ได้บอกว่าได้อนุมัติแล้ว แล้วก็ชื่ออย่างเป็นทางการก็ยังไม่มีด้วยซ้ำ ดูจากในนี้แล้วยังไม่ได้มีตรงไหนเลยที่บอกว่าอนุมัติแล้วเรียบร้อย ถ้าอนุมัติแล้วเนี่ยสถานทูตแต่ละประเทศก็คงจะมีการขึ้นเงื่อนไขกันมา อันนี้ไม่ใช่วีซ่าเกษียณนะครับ ของเดิมเนี่ยเราก็ยังสงสัยอยู่ว่า เอ้า ประเทศเราก็วางอะไรหลายๆอย่างไว้เพื่อให้ต่างชาติมาเกษียณในไทยกันอยู่แล้ว แต่สงสัยมานานเลยว่า เออ ทำไมไม่มีวีซ่าที่ทำให้ต่างชาติอยู่ยาวๆได้ แล้วคนประเทศเราเนี่ยแปลกอยู่อย่างหนึ่ง คือมุมนึงเนี่ยก็ อยากให้เขามาอยู่ยาว แต่อีกมุมนึงก็คือที่เราเคยได้ยินกัน กลัวต่างชาติมาฮุบสมบัติของชาติหรืออะไรอย่างเงี้ย มันคือการขัดแย้งกันอย่างมาก คือของเดิมเนี่ย ถ้าเกิดใครอยากจะมาอยู่ไทยนานๆเนี่ยนะครับ เรามีวีซ่า สิบ ปีไม่ใช่ว่าไม่เคยมี มี มี เราเรียกว่า non-immigrant type โอ เอ็กซ์ ซึ่งเราให้สิทธิ์แค่ประมาณ สิบ กว่าประเทศเท่านั้นเอง ซึ่งส่วนใหญ่เป็นยุโรป แล้วก็ประเทศดังๆ แถบๆเอเชียทั้งหลาย เกาหลี ญี่ปุ่น หรืออื่นๆ สิงคโปร์ หรืออะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าจะต้องมีเงินฝากในบัญชีธนาคารของไทย สาม ล้าน แล้วก็มีเงื่อนไขอีกยุบยับ ต้องมีประกันที่คุ้มครองการรักษา ผู้ป่วยใน สี่แสน ผู้ป่วยนอก สี่หมื่น แต่ว่าเอาเป็นว่าราคาประกันเนี่ยมหาโหดมาก แล้วถ้าเกิดอายุยิ่งมากเท่าไหร่เนี่ยยิ่งแพง บางบริษัทเนี่ยขายถ้าอายุมากๆนะ เจ็ดสิบ อัพก็น่าจะ แปดถึงเก้าหมื่น เลย หมายถึงต่อปีนะครับ แต่ได้เห็นว่าเราเหมือนวาง โพสิชัน ตัวเองว่าเป็นประเทศพรีเมียมหรือเปล่า พอเป็นประเทศพรีเมียมราคาประกันมันก็พรีเมียมตามไปด้วย โอเคสำหรับวิธีแรกที่บอกไปแล้ว Non Immigrant โอ เอ็กซ์ ซึ่งจะได้แค่ สิบ กว่าประเทศเท่านั้นด้วย แล้วก็เงื่อนไขสูงมาก แล้วก็รองลงมาคือ โอ เอ อยู่ได้ หนึ่ง ปีต่ออายุได้อีก หนึ่ง ปีสำหรับคนเกษียณก็คือมีกำหนดเพดานอายุไว้ ห้าสิบ ขึ้นไป เอ่อ ถ้า โอ เอ ก็ต้องซื้อประกันเช่นเดียวกับ โอ เอ็กซ์ เลย แล้วก็ต้องมีเรื่องของ หลักฐานรายได้อะไรอย่างเงี้ย ก็คือ หกหมื่นห้าพัน ขึ้นไปเงินเกษียณหรืออะไรอย่างเงี้ยต่อเดือนนะครับ ก็ถือว่า <laughs> ยังคงมีเพดานอยู่ว่าต้องการเฉพาะคนเกษียณที่มีรายได้ถึงระดับที่เขาต้องการเท่านั้นถึงจะมาเกษียณในไทย แต่ก็ไม่ได้ว่าอะไรหรอก แต่แค่ว่าจำนวนปีที่ให้เนี่ยมันนะหนึ่งปีต่ออีกหนึ่งปีมันก็สองปีอะสิ แล้วถ้าถามว่าอยากจะดึงคนเกษียณเข้ามาเนี่ย แล้วอยู่ได้แค่สองปีเองอะ <laughs> แล้ว แล้วตอนถ้าแก่มากๆแล้วจะยังไงอะ ต้องออกไปหรือยังไง อย่างนี้มันใช่เกษียณจริงไหมนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดใครที่ยอมทุ่มทุนซื้อ Thailand Elite Card ก็มีสิบปีนี่เหมือนกันนะ แต่ต้องมีค่ากินเปล่านะ รู้สึกว่า เรื่องตัวเลขไม่ค่อยแน่ใจ ถ้าเอาห้าปีก่อนน่ะอยู่ไทยห้าปีก็จ่ายค่ากินเปล่าเพื่อซื้อไอ้ Elite Card นี่ประมาณ ห้าแสน หรือยังไงนี่แหละ แล้วก็ได้สูงสุด ยี่สิบ ปีเลยนะ แต่ค่ากินเปล่า สองล้านอะไรประมาณเนี้ย นี่คือวิธีการดึงดูดให้ต่างชาติอยู่ยาวของเรา ครับ ก็ตัดมาที่ใจความนะครับของข่าวนี้ก่อน ก็คืออันเนี้ยเขาเรียกว่าเป็น long term resident visa ตัวย่อ แอล ที อาร์ ไม่รู้เป็นชื่อทางการของวีซ่านี้หรือยัง ก็คือได้สิทธิ์กับสมาชิกในครอบครัวถึง สี่ คน หมายถึงว่ารวมถึงเด็กที่อายุมากที่สุด ยี่สิบ ปี สี่ คนก็มีใครอ่ะ สามีภรรยาแล้วก็ลูกที่อายุไม่เกิน ยี่สิบ ปี ก็เพื่อนๆอย่าเพิ่งคิดว่าจะของ่ายๆนะครับ <laughs> ออฟคิดว่าไม่ง่ายหรอก เพราะว่าดูจาก non immigrant O X O A อะไรที่ออฟพูดไปแล้วเนี่ย เงื่อนไขยากทั้งสิ้น ทีนี้วิธีการที่ต่างชาติจะอยู่ได้นานนิดนึง ตรงนี้ก็ไม่พ้นว่าอ่าจดทะเบียนสมรสกับคนไทย ก็จะอยู่ได้รวมๆแล้วรวมต่ออายุแล้วก็ปีกว่า แล้วก็ต้องออกไป เออแล้วก็อีกแบบหนึ่งก็คือ Special Tourist Visa ซึ่งสำหรับนักท่องเที่ยวโดยเฉพาะไม่จำกัดอายุแต่อยู่ได้มากสุด เก้า เดือน แต่ก็ทั้งประกันทั้งอะไรอีกเยอะแยะอีกเหมือนกันนะครับฉะนั้นออฟคิดว่าไม่ง่ายหรอก เคยมีข่าวหนึ่งที่ออฟพูดนะครับ ว่าเราอยากให้เขาเข้ามาอยู่ยาวๆในไทยเนี่ย ในข่าวนั้นบอกว่าเราอยากจะเน้นเรื่องของให้เขามาซื้ออสังหาซื้อคอนโดซื้ออะไรในไทยเนี่ยทำไมไม่ให้แบบว่าคนที่ลงทุนซื้อคอนโดในไทยเนี่ยเขาได้วีซ่าสิบปีไปเลยโดยที่ไม่ต้องมีเงื่อนไข ซึ่งสุดท้ายแล้วแนวคิดนี้ก็ตกไป ประมาณว่าแต่สิบปีก็คือแบบซื้ออสังหาแล้วแถม Elite Card ไปเลยหรืออะไรอย่างเงี้ย มันไม่ได้แถมไง ก็คือถ้าเกิดว่าจะได้เนี่ยก็คือเหมือนต้องบวกราคาไอ้บัตร Elite นี่เข้าไปด้วยอะไรอย่างเงี้ย นี่คือข่าวในตอนนั้น อ่า ก็ในนี้เขาบอกว่าวีซ่าเนี่ยจะอยู่ได้ห้าปี และต้องมีการต่ออายุได้อีกห้าปี อยากให้เขาอยู่ยาวแล้วก็ห้าบวกห้าก็เป็นสิบปีใช่ไหม แล้วครบสิบปี สมมุติว่าแก่งักแล้วขึ้นมาล่ะ ทำไงเนี่ยคือสิ่งที่อ๊อฟยังไม่รู้ ถ้าแก่งักแล้ว แล้วสมมุติมาอยู่ตอนเจ็ดสิบห้า แล้วก็ไปหมดเขตตอนแปดสิบห้า แล้วยังไงต่อครับ ต้องออกไปไปทำวีซ่าแล้วกลับเข้ามาใหม่อย่างเงี้ยเหรอ ไม่เข้าใจว่าอยากให้อยู่ยาวทำไมไม่ให้แบบถาวรไปเลย ก็คือสรุปว่าเพดานอยู่ที่สิบปี แล้วก็จะมีค่าธรรมเนียมรายปี ปีละ หนึ่งหมื่น บาท แล้วก็จะต้องแจ้งที่พักอาศัยปีละหนึ่งครั้ง นี่ยังไม่ยอมนะ ยังไม่ยอมเอาออกนะ เออ ปกติตอนนี้ถ้าต่างชาติอยู่ยาวนะครับ ก็จะต้องแจ้งทุกสามเดือน เหมือนไปแจ้งไว้เฉยๆ เออ ตอนนี้อยู่ที่นี่นะ อะไรเงี้ย เหมือนเขาต้องการรู้ว่าต่างชาติทุกคนจะอยู่ที่ไหนในประเทศหรืออะไรอย่างนี้ละมั้ง อ๋อ และความพิเศษของวีซ่าชนิดนี้นอกจากจะอยู่ได้ยาวนะครับ ซึ่งซึ่งอย่างที่บอกยังไม่รู้เงื่อนไขเลยนะ เหมือนรวมวีซ่าทำงานเข้าไปด้วย เพราะว่าของเดิมเนี่ยเขาจะกำหนดว่าถ้าเกษียณก็คือเกษียณนะห้ามทำงาน ถ้ามาเที่ยวอ่ะก็ห้ามทำงานอยู่แล้ว ถ้าเป็นวีซ่าจดทะเบียนสมรสหรืออะไรพวกนี้ วีซ่าครอบครัวก็ห้ามทำงาน แต่นี่คือเขาก็จะให้สิทธิ์ทำงาน ทันทีหลังจากที่ได้วีซ่านี้ เหมือนวีซ่าเกษียณบวกกับวีซ่าทำงาน แล้วก็ไม่ได้จำกัดเรื่องของอายุ เนี่ยหลังจากที่ได้วีซ่านี้แล้ว ชาวต่างชาติสามารถขอ work permit ได้ เอ่อพวกเขาสามารถขอเปลี่ยนชนิดของวีซ่าได้ ตามกฎระเบียบของตมอ๋อถ้าอยากจะอยู่ต่อไปอีก ก็เขาบอกว่า ห้า ปีแล้วต่อได้แค่ ห้า ปีใช่ไหม ถ้าอยากจะอยู่ต่อไปอีกกระจิตหนึ่งก็เปลี่ยนเป็นเนี่ย โอ เอ โอ เอ็กซ์ หรือว่าจดทะเบียนสมรสกับคนไทย เป็นวีซ่า non O Family ไปเลยอะไรเงี้ย จะได้อีกจิตหนึ่ง แล้วก็กฎระเบียบที่เปลี่ยนแปลงไปอีกอย่างหนึ่งก็คือ หลังจากได้วีซ่าชนิดนี้ก็สามารถขอ work permit ได้ แล้วก็สามารถเริ่มทำงานได้ทันที โดยที่ไม่ต้องรอให้ได้ work permit ก่อน ก็คือกะดึงดูดคนทำงานที่มีทักษะด้วย ต่อให้มีวีซ่าทำงานก็ตาม ก็จะมาติดเรื่องของกรอบของเรื่องวีซ่าอยู่ดีว่าอยู่ เก้าสิบ วัน แล้วก็ต่ออายุได้อีกแค่หนึ่งครั้งก็คืออีกหนึ่งปีทำได้แค่นี้ ถ้าพวกเขามีนายจ้าง work permit ก็จะอยู่ได้ตราบเท่าที่สัญญาจ้างยังคงอยู่ แต่ไม่เกิน ห้า ปี หรือถ้าเกิดใครมีธุรกิจส่วนตัว ก็สามารถขอ work permit ได้มากที่สุดถึง ห้า ปี แล้วก็สามารถต่ออายุได้ครั้งละ ห้า ปี แต่แต่เงื่อนไขวีซ่าบอกไปแล้ว ก็คือนี่ไง total validity period cap at ten years ยังไงต่อได้ ห้า ปี ยังไงก็ได้รวมทุกอย่างแล้วไม่เกิน สิบ ปีอยู่ดี โอ้ ถ้ามีธุรกิจแล้วอยู่ได้ สิบ ปี ครบ สิบ ปีทำไงครับ ออกนอกประเทศไปขอใหม่ เมื่อกี้เราพูดตอนช่วงหลังก่อนไง อันนี้เราค่อยกลับมาช่วงแรก คือเป้าหมายของวีซ่านี้ก็คือเพื่อเอ่อดึงดูดชาวต่างชาติที่ ไม่ใช่แค่มี wealth อย่างเดียวนะ wealth ก็ประมาณว่าฐานะดี คือไม่ใช่แค่ฐานะดีเฉยๆ enormous เลยนะ ฐานะแบบว่ามหาเศรษฐีเลยอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าอ่ะคนเกษียณอายุที่มีฐานะดี ประมาณว่าเงินเกษียณเยอะ หรือว่าชาวต่างชาติที่ทำงานรีโมทจากที่ไหนก็ได้ให้มาทำงานในไทย แล้วก็ highly skill professional ผู้เชี่ยวชาญที่มีทักษะสูง คือพวกทำงานเขาอาจจะโอเค เพราะเขาคงไม่ได้คิดว่าจะมาอยู่ประเทศนี้จนแก่ตาย แต่ว่าพวกที่ enormous wealth ของเขาทั้งหลายเนี่ย พวกมหาเศรษฐีเนี่ย เขาก็มีสิทธิ์เลือกเหมือนกัน ที่คุณอยากจะได้เขามาแต่ว่าเขาก็น่าจะรู้เรื่องพวกนี้อยู่แล้วว่าเออประเทศไหนให้เงื่อนไขเขาดีนะครับ อันนี้เราอุตส่าห์ผ่อนคลายของเรานะ แต่ผ่อนคลายของเราคือได้แค่นี้อย่างที่อ๊อฟบอกนะครับ ได้แค่สิบปี ห้า ปีก่อนแล้วก็ต่ออยู่อีกห้าปี เขาบอกว่า cap at ten years ก็คือจำกัดอยู่ที่สิบปี ฉะนั้นถ้ามีประเทศไหนที่มันคือให้เยอะกว่านี้อ่ะเขาก็ไม่สนใจหรอก ครับ เอาข่าวนี้มาเล่าให้ฟังเพราะว่ามองว่านะครับ คืออันนี้เชื่อว่ายังไม่ได้อนุมัติ เพราะว่าเงื่อนไขอะไรก็ยังไม่ชัดเจน เชื่อว่าเอกสารต้องยุ่งแน่ๆ แล้วก็ยังงกอยู่ดี ถ้าเป็นออฟนะ ถ้าเป็นออฟนะ ออฟจะให้อยู่ถาวรไปเลย คือเงื่อนไขมันเป็นไปได้หลายแบบมาก แบบหนึ่งเลยที่ง่ายที่สุดเลยก็คือถ้าเขามาซื้อบ้านในไทย แล้วก็ห้ามขายในระยะเวลาสักสามปี แค่นี้จะได้วีซ่าอยู่สิบปีอ่ะแต่ถ้าเกิดว่าเขาซื้อบ้านสักห้าล้านขึ้นไป แล้วห้ามขายเป็นระยะเวลาห้าปีได้วีซ่าถาวรไปเลย ที่เอาพูดไว้ตอนแรกอ่ะประเทศเรานี่ก็แปลก แบบว่าเออมุมนึงก็คืออยากให้ต่างชาติมาเกษียณอีกมุมนึงก็คือเดี๋ยวพวกต่างชาติมาฮุบสมบัติชาติ ถ้าพูดถึงเรื่องอสังหาว่าซื้อกี่ปีแล้วจะได้วีซ่ายาวๆอะไรอย่างเงี้ยประเทศนี้คือเงื่อนไขวีซ่าต่อให้เกษียณเนี่ยก็สั้นมากใช่ไหมอยู่ได้มากสุดสองปีเองก็เพราะว่าความคิดแบบนี้แหละกลัวต่างชาติมาฮุบสมบัติหรืออะไรอย่างเงี้ยถ้าเราอยากจะให้เขามาอยู่จริงๆก็ต้องให้ความรู้ประชาชนด้วย ว่ามันไม่ใช่การฮุบสมบัติคือมันฮุบไม่ได้หรอกที่ดินมันก็อยู่ของมันอยู่อย่างเงี้ยแล้วก็มันก็มีการซื้อขายเปลี่ยนมือกันได้จริงๆประเทศนี้เจริญมาด้วยการที่มี ในยุคแรกๆเนี่ยมีต่างชาติมาก่อตั้งธุรกิจแล้วสุดท้ายแล้วเขาก็มีการขายต่อให้กับคนไทยหรืออาจจะขายต่อให้กับคนประเทศอื่นแล้วเขาก็กลับประเทศกันไปแล้วตอนนี้ยังไงครับมันหายไปไหนมันก็ยังอยู่แล้วอาจจะมีคนเถียงว่าต่างชาติมีเงินเยอะกว่าเราเขาก็มาซื้อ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 กันราคามันก็ขึ้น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  แล้วอีกหน่อยพวกลูกหลานของพวกเธอก็จะมีเงินมาซื้อบ้านกันได้ยังไงจริงๆทางออกมันมีเสมอถ้าคนเขาไม่ได้อคติจริงๆอันนี้คือออฟก็คิดเล่นๆมั่วๆนะครับเดี๋ยวเพิ่งอะไรมากก็คืออ่ะถ้ากลัวเรื่องนั้นจริงเนี่ยนะ ก็แคปราคาไว้ว่าถ้าอยากได้วีซ่ายาวๆโดยที่ไม่ต้องยุ่งยากอะไรมากอาจจะกำหนดว่าซื้อบ้านได้ต่ำสุดก็คือห้าล้านบาทหรือสิบล้านเท่านั้นไอ้พวกราคาต่ำๆก็คือกันไว้ให้คนไทยอย่างเงี้ยก็ได้ก็ต้องซื้อบ้านราคาสูงเท่านั้นถึงจะให้หรืออะไรอย่างงี้ก็ได้เพราะว่าพวกบ้านราคาสูงเนี่ยยังไงมันก็คือจำนวนคนที่จะซื้อได้มันมีไม่มากอยู่แล้วคือบ้านมันก็มีหลายระดับใช่ไหมบ้านราคาไฮเอ็นบ้านราคาระดับกลางๆราคาแบบว่าสามถึงเจ็ดล้านแล้วก็บ้านระดับราคาต่ำก็คือต้องกำหนดให้ซื้อเฉพาะบ้านราคาระดับสูง อันนี้เอาหมายถึงว่าถ้ากรณีเขาอยากได้แบบง่ายๆนะครับเรามีเงื่อนไขอื่นอีกเยอะแยะใครอยู่ไทยถึงกี่ปีก็ได้เหมือนประมาณว่ามารอบแรกได้วีซ่าหนึ่งปีต่ออายุได้อีกหนึ่งปีอ่าถ้าเกิดอยู่ไทยเกินห้าปีก็จะได้วีซ่าห้าปีอะไรอย่างงี้ก็ว่ากันไปก็ทำได้ คือเอาเป็นว่ารู้สึกว่าเงื่อนไขของเขามันหมายถึงว่าวีซ่าที่มีมาก่อนหน้านี้นะครับอันนี้ยังไม่รู้เงื่อนไขแต่เชื่อว่ายุ่งคือมันมันยุ่งเกินไปและสุดท้ายก่อนก็ไม่ได้ตามเป้าหมายหรอกที่อยากจะได้คนแบบว่ามหาเศรษฐีมาอยู่ยังไงก็ไม่ได้ตามเป้าหมาย แล้วก็การเคลื่อนย้ายเรื่องของการเคลื่อนย้ายของคนในโลกนี้ยังสุดท้ายมันก็ปิดกั้นไม่ได้ในขณะที่เรามัวแต่งกมัวแต่กลัวฮุบสมบัติชาติอะไรเนี่ยนะประเทศอื่นที่เขาหัวการค้าเนี่ยเขาก็ผ่อนผันไปก่อนแล้วก็ดึงคนไปอยู่ได้ก่อนเราแล้วเรียบร้อยแล้วสุดท้ายแล้วยังไงอนาคตเราก็ต้องยอมอยู่ดีแต่ว่ากว่าจะยอมเนี่ยก็เสียโอกาสไปตั้งเยอะตั้งแยะแล้วนะครับ อ่าเพื่อนๆฟังแล้วคิดเห็นยังไงกันบ้างก็คอมเมนต์ได้ที่ใต้วิดีโอนะครับขอบคุณที่รับฟังนะครับ